เก่งครบเครื่องส่อง7สาวหล่อคนดังเฉิดฉายที่สุดในวงการ หรือแค่มีผลงานเพียงแค่ชิ้นเดียวก็โด่งดังเป็นพลุแตก ได้รับความรักจากแฟนๆอย่างถล่มทลาย งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 นันสุนันทา หรือนัน AF10 นักล่าฝันที่มาพร้อมความน่ารักปนเท่นิดๆ เป็นสาวหล่อที่สาวๆหลายคนแอบรัก หลังจากที่ไปแสดงความสามารถทางด้านการแสดง จนโด่งดังกับภาพยนตร์เรื่อง Yes or No 2.5 กลับมาเพื่อรักเธอ ที่ทำเอาสาวๆนั้นหลงรักเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย แถมดีกรีความหล่อก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ใจสาวๆไปไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับ 6 แบมแบมนีวิลิน หรือที่หลายคนรู้จักจากชื่อแบมแบม The Voice ที่เธอนั้นกลายเป็นกระแสโด่งดังอย่างมาก จากการไปประกวดรายการร้องเพลงอย่าง The Voice Thailand จนทำให้มีเหล่าแฟนคลับชื่นชอบและติดตามอย่างมากมาย ในขณะที่ตอนนี้ก็ยังคงทำเพลงและ cover เพลงมาให้แฟนคลับได้ฟังอยู่เรื่อยๆ แถมหน้าตาก็ยังหล่อสุดๆ จนสาวๆนั้นพากันหลงรักอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ อันดับ 5 ซีภูวรินทร์อดีตนักร้องดังจากค่าย RS ที่แจ้งเกิดจากเพลงง่ายๆแต่เหงา จนพาให้เจ้าตัวนั้นโด่งดังสุดๆในช่วงหนึ่ง พอได้รับการตอบรับจากสาวๆเป็นอย่างดี และถือเป็นนักร้องอีกหนึ่งคนที่เฉิดฉายอย่างมากในวงการบันเทิง แถมตอนนี้ก็ยังหล่อขึ้นเป็นกอง หุ่นก็ยังฟิตขนาดที่ว่าหากใครไม่รู้จักก็คงจะคิดว่าเธอนั้นเป็นชายแท้อย่างแน่นอน อันดับ 4 ปายปายโอริโอ หรือปายฉัตรนภา ที่โด่งดังเป็นอย่างมากในฐานะนักร้องเสียงใส ที่มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมและรับฟังอย่างมากมาย และก็ยังได้รับกระแสอย่างถล่มทลาย จากการเป็นคู่จิ้นกับนักร้องหนุ่มนุกธนดล จนทำให้มีเหล่าแฟนคลับติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องความหน้าตาดีนั้นก็ไม่เป็นสองรองใคร บุคลิกเท่มีมุมน่ารักน่ารักไม่แพ้หนุ่มๆคนไหน จนถูกยกให้เป็นสาวหล่อที่สาวๆหลงรักอย่างมากอีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ อันดับ 3 ตินาสุพนาถเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวหล่อที่แฟนคลับติดตามเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวไทยหรือแฟนๆจากต่างประเทศที่หลายคนนั้นรู้จักเธอจากภาพยนตร์รักทอมดี้ไว้ใสอย่างเรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลยภาคหนึ่ง ซึ่งเป็นผลงานในวงการบันเทิงครั้งแรกที่แจ้งเกิดตีน่าเลยก็ว่าได้ และก็ยังคงเป็นผลงานที่ทำให้เธอนั้นมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงมาจนถึงตอนนี้เลยนั่นเอง อันดับ 2 เจี๊ยบลลนา สาวหล่อสุดเท่ขวัญใจสาวๆ อดีตนางสาวไทยในปี 2553 ที่สร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากจากการเปลี่ยนลุคสาวหวานมาเป็นสาวหล่อเล่นเอาสาวๆนั้นกรี๊ดกร๊าดกันหนักเลยทีเดียว ส่งผลให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักและมีเหล่าแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย แถมยังไม่ใช่แค่เฉิดฉายในวงการบันเทิงเท่านั้น อาชีพคุณหมอก็ยังรุ่งสุดๆ บอกได้เลยว่าเธอคนนี้เก่งครบเครื่องจริงๆ อันดับ 1 ซันนี่หยาง หรือซันนี่เกวลิน นักร้องไอดอลสาวหล่อลูกครึ่งไทยจีน ที่หลายคนรู้จักเธอมาจากรายการ Produce 101 China และได้เดบิวต์ในนามวง Rocket Girl ก่อนจะหมดสัญญาและกลายเป็นศิลปินเดี่ยวที่ประเทศจีน แถมตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยมอย่างมาก เพลงติดชาร์ตอย่างมากมาย และมีฐานแฟนคลับทั้งในจีน ในไทยและทั่วโลก เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถและอนาคตไกลจริงๆค่ะ